วันศุกร์ที่ 13 สิงหาคม 2021 ในเช้าวันนี้เราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า จากหนังสือโยชูวาต่อไปนะครับ ซึ่งหนังสือโยชูวานั้น เป็นพระคัมภีร์ ที่ต่อจากเฉลยธรรมบัญญัติ โยชูวาเขียนโดยตัวโยชูวาเอง ที่เป็นนายพล ที่เป็นผู้นำ ชาวอิสราเอลมาข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปสู่แผ่นดินพันธสัญญา นะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าหนังสือเล่มนี้ คล้ายๆกับเป็น สะพานเชื่อม ระหว่างสองแผ่นดิน คือแผ่นดินหนึ่งที่ อยู่นอกแผ่นดินพันธสัญญา ที่เกี่ยวกับหนังสืออพยพ หนังสือกันดารวิถีหนังสือเลวีนิติและก็หนังสือเฉลยธรรมบัญญัติซึ่งประชาชน ชาวอิสราเอลสมัยนั้น กำลัง ออกเดินทางการเป็นทาสของประเทศอียิปต์ และขณะเดียวกันก็วนเวียนอยู่ในทะเลทรายถึง40ปีอันนี้เรียกว่านอกแผ่นดินพันธสัญญา และขณะเดียวกัน โยชูวาก็เป็นผู้นำให้ข้ามแม่น้ำจอร์แดน และไปสู่แผ่นดินใหม่ซึ่งแผ่นดินใหม่นี่ก็คือเราเรียกว่าอยู่ภายในดินแดนพันธสัญญา หลังจากโยชูวาเราจะได้ ฟังพระวจนะของพระเจ้าจากหนังสือพระคัมภีร์อีก7เล่มทีเดียวนะครับเราค่อยๆไปก้าวเดินไปด้วยกัน ที่จะฟังพระวจนะของพระเจ้าและมีข้อคิดสำหรับเราแต่ละวันอย่างไร ประเด็นของหนังสือโยชูวานั้น ก็คือประการแรกก็คือเกี่ยวกับพละกำลังที่พระเจ้าประทานให้ ทุกอย่างนั้นมาจากพระเจ้าสูงสุดเพราะผู้ทรงสรรพานุภาพ และประการที่สองก็คือพระเจ้าประทานความกล้าหาญให้ และประการที่สามนั้นที่สอนชีวิตเราก็คือคุณลักษณะที่ดีของผู้นำ เราต้องไตร่ตรองผู้นำของเราเป็นอย่างไรทั้งผู้นำฝ่ายบ้านเมือง ผู้นำ ศาสนาจักร ต้องมีคุณธรรมนั้นเป็นจุดเด่นสุดเป็นจุดขาย ต้องมีหัวใจแห่งความรักความเมตตากรุณา อย่างไร วันในโยชูอาก็อธิบาย ตั้งแต่โมเสสก็อธิบายแต่เรื่องนี้ลักษณะของ ผู้นำและอันสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือ ชีวิตนั้นต้องมั่นคง อยู่ในความซื่อสัตย์ ก็คือในความเชื่อของพระเจ้านะครับ หนังสือโจชัวดังที่กล่าวมาให้ฟังอยู่ตลอดเวลานะครับก็จะมี ทั้งหมด 24 บทเท่านั้นเอง และเราใช้เวลาเพียง2วันก็คือเมื่อวานกับวันนี้ และวันนี้ก็มาจบอยู่บทสุดท้ายบทที่ 24 แต่เพื่อเป็นความรู้และเป็นข้อคิดสำหรับเรา การเจริญชีวิตแต่ละวัน เราก็ต้องมาไตร่ตรองเราต้องมีความรู้ทางพระคัมภีร์พอสมควร หลังจากที่โมเสสได้ มรณภาพเมื่ออายุ 120 ปีไม่ได้เข้าแผ่นดินพันธสัญญา ฉะนั้นในหนังสือโยชูวาบทที่ 1 ถึงบทที่ 5 ก็จะพูดถึงการนำ ชนชาวอิสราเอลเกือบ 3 ล้านคน เข้าไปสู่ แผ่นดิน พันธสัญญาที่พระเจ้าประทานให้ และเราได้ยินเรื่องราวมากมาย เมื่อวานได้อธิบายถึง เรื่องของนางราหับ และได้อธิบายมากมาย เราจะต้อง ดูลักษณะนะครับ ว่าใครว่าชีวิตของมนุษย์มันเหมือนกับเป็นวงกลม มันก็จะย้อนกลับมาเป็นลักษณะเดียวกัน ฉะนั้นเมื่อครั้งที่โมเสสนำประชากรชาวยิวออกจากแผ่นดินอียิปต์ เขาก็มีรูปแบบข้ามทะเลต้นอ้อ ทะเลต้นกก มีอัศจรรย์มากมาย ก็แบบเดียวกัน ในขณะที่ โยชูอานั้นก็มีโครงสร้าง ในการอธิบายเหมือนเหมือนกัน ก็มีการข้ามทะเล แต่ข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปสู่แผ่นดินใหม่เกิดอัศจรรย์ สิ่งต่างๆมากมาย ดังนี้เป็นต้น แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ข้ามไปดูบทที่6ถึง12นะครับ ก็เกิดสงคราม อันนี้อยากจะอธิบายเพิ่มเติมมาก สงครามกับผู้ที่อยู่ในแผ่นดินเดิมก็คือชาวคานาอันหรือคานาไนต์ แล้วก็การตีเมืองเจริโก ซึ่งเป็นเมืองสำคัญมากนะครับ ที่เราก็ได้ฟังเรื่องราวทำไมมีแต่สงคราม ลักษณะของเจริโกนั้นเหมือนกับเป็น แผ่นดินแรกที่ได้รับแล้วก็ได้รับชัยชนะ จึงมีการเป่าแตร มีทำพิธีกรรมสรรเสริญพระเจ้าอะไรต่างๆมากมายนะครับ เราก็จะได้เห็นอีกเมื่อไปตีที่เมืองไอ เมืองไอนั้นล้มเหลวที่ล้มเหลวเพราะว่าเขาไม่เชื่อฟัง ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า ไว้ใจในตัวเองเกินไป อันนี้ก็เป็นเรื่องราวอย่างละเอียด แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาอ่านกันต่อมา ถึงบทที่ 13 ถึง 22 อันนี้เป็นบทที่น่าเบื่อมากนะครับ เวลาเราถ้าไปอ่านพระคัมภีร์ตอนช่วงนี้ แต่เป็นบทที่สำคัญที่สุด ของชาวยิวชาวอิสราเอลเพราะอะไรครับ เพราะโยชูอาเมื่อได้แผ่นดินเข้ามาแล้ว ท่านก็แบ่งดินแดน ให้12 ตระกูล 12 เผ่าให้ไปปกครองที่ไหนบ้างอย่างไร สำหรับเราอ่านแล้วน่าเบื่อแต่สำหรับชาวอิสราเอลนั้น เป็นประชากรพระเจ้าเขาถือว่าสำคัญที่สุดเพราะว่าเหมือนกับเป็นการเปิดพินัยกรรม เป็นการที่จะแบ่งสรรปันส่วนมรดกต่างๆนั่นเอง เพราะว่าเป็นมรดกที่อับราฮัมได้เคยรับปาก ได้เคยสัญญาเอาไว้ว่าจะให้ดินแดนและพอได้มา เขาก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนกัน ทั้ง12เผ่า12ตระกูล ฉะนั้นสำหรับเขานั้นความยุติธรรมในการแบ่งสรรปันส่วนนั้นสำคัญ ชีวิตครอบครัวเราเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องบางคนนี่ก็จะ ต้องดูต้องรอว่ามรดกชีวิตของเราคืออะไร แล้วเราจะได้รับส่วนใดบ้าง แล้ววันนี้เราได้ยินพระวจนะของพระเจ้าเพิ่งได้ฟังกันในพิธีบูชาขอบคุณในวันนี้นะครับ ก็คือบทที่23 24นี่แหละเป็นคำปราศัยครั้งสุดท้ายของโยชัว โยชัวนั้นเป็นนายพลนะ <coughs> เป็นทหารแล้วเขาก็รู้ตัวว่ากำลังจะจบชีวิตลง มีอายุ110ปีโมเสสนั้นมีอายุ120แต่โยชัวนั้น ก็เตือนสติแหละเหมือนกับคนก่อนที่จะตาย ก็จะต้อง สั่งสอนลูกหลาน และประชากรชาวยิวก็เปรียบเสมือนเป็นลูกหลานของโยชัว ที่ได้รับ สืบทอดต่อๆกันมา จึงเตือนสติ พวกบุคคลเหล่านี้ว่าเข้ามาอยู่ในแผ่นดินพันธสัญญาแล้วจะต้องอยู่ห่างไกลจากความชั่วอย่างไร และจะต้องซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าอย่างไรฉะนั้นจึงมีคำสำคัญมาก โยชัวได้เน้นคำคำเดียว ก็คือในบ้านของในตัวฉันและก็ในบ้านของฉันก็คือหมายถึงครอบครัวของเราแต่ครอบครัว สิ่งสำคัญมีประการเดียวก็คือการรับใช้พระเจ้า การซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า ซื่อสัตย์ในความเชื่อของตัวเองเพราะใครซื่อสัตย์ก็จะได้รับพรมากมาย ก็ในทางตรงข้ามนะครับถ้าบุคคลที่ไม่ซื่อสัตย์ก็จะถูกสาปแช่งแล้วก็จะมีสิ่งต่างๆตามมา มากมาย แต่วันนี้อยากจะให้ข้อคิดที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าหลายคนที่อ่าน พระวจนะหรือได้ยินพระวจนะจากหนังสือโยชัวนั้นและดูว่ามีแต่เรื่องของสงคราม แต่เราก็เกิดความขัดแย้งในใจของเรา ว่าเอ๊ะ ในเมื่อ พระเจ้าสอนให้รักแม้กระทั่งรักศัตรูรักเพื่อนมนุษย์รักเพื่อนบ้าน แต่ทำไมวันนี้มีแต่สงคราม และขณะเดียวกัน ภาษาปาฟรานซิสก็เน้น ประณามเรื่องสงคราม แต่เหตุไฉนเรา ได้ฟังพระวจนะของพระเจ้านั้น มีแต่สงครามแล้วก็ได้ใช้คำหนักด้วยซ้ำไป ว่าทำให้ประชาชนที่อยู่ในแผ่นดินคานาอันนั้น ต้องตายอย่างพินาศไปหลายคนก็ตั้งคำถามหลายคำถามขึ้นมา ทีเดียวนะครับแต่อยากจะอธิบายเพื่อความเข้าใจ พระคัมภีร์นั้นจะขึ้นกับบริบททางประวัติศาสตร์อันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด เราต้องรู้ว่าพระเจ้าจะไม่ลงมาทำอัศจรรย์แบบเสกคาถาอาคมอะไรทั้งสิ้นแต่พระเจ้าจะประทับอยู่ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์และบริบทของยุคของสมัยที่ต่างกันไป แต่ทำไมจะต้องเป็นชาวคานาอัน หรือว่าชาวคานาไนต์ที่เราเรียกกัน ที่เป็น แผ่นดินนี้ทั้งที่เป็นแผ่นดินที่ มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำผึ้งและน้ำนม ที่ข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปแล้วหลายคนก็ใฝ่ฝันที่จะอยู่แผ่นดินนี้ ก็เพราะว่า บุคคลในเมืองนี้เป็นบุคคลที่ศีลธรรมแย่ที่สุด ตกต่ำที่สุดก็กล่าวคือว่า ใช้ชีวิตแบบไร้ศีลธรรมเป็นคนที่โหดเหี้ยม เป็นบุคคลที่ไม่มาเรียกว่าไม่มีหลักเกณฑ์การดำเนินชีวิตไม่นับถืออะไรเลย นี่เราดูได้นะครับจากหนังสือเลวีนิติได้เคยกล่าวถึงเรื่องนี้ และที่ร้ายกาจนั้นก็คือ เขาจะชอบจับผู้หญิง จับเด็กมาฆ่า เพื่อที่จะบูชายัญ ทั้งที่เขาก็ไม่ได้เชื่ออะไรเลยนะครับอันนี้ก็มีได้กล่าวถึง ด้วยเหตุนี้แหละ เหมือนกับเป็นการทำลาย มนุษยชาติโดยการที่ข่มเหงผู้ที่อ่อนแอกว่าโดยเฉพาะเด็กที่ไร้เดียงสา บรรดาสตรีทั้งหลายทั้งปวงฉะนั้นชาวคานาอันสมัยนั้น เขาจะทำแบบนี้แหละ แต่ว่าปัญหาก็คือเมื่อ เกิดเหตุการณ์แบบนี้พระเจ้านั้นก็ รักทุกคนห่วงใยทุกคนโดยเฉพาะผู้ที่อ่อนแอ จึงให้ นายพลโยชูอานี้สามารถที่จะเข้าไป จัดการเรื่องนี้ไป กำจัดว่างั้นเถอะในบริบทสมัยนั้นนี่เขาก็เรียกว่าต้องเกิดการสู้รบแน่นอน ก็มีคนมาถามอีกว่าเมื่อเป็นแบบนั้น เวลาไปสู้รบเกิดสงคราม ก็จะมีการ เรียกว่าสังหารหมู่แหละ แล้วก็เกิดสงครามเกิดสังหารหมู่ฉะนั้นพระเจ้าเลยถูกกล่าวหาว่าเอาในเมื่อพระองค์รักมนุษย์แต่ทำไมเกิดสังหารหมู่ แต่แท้ที่จริงแล้วพระเจ้านั้นให้โอกาส ทุกบุคคล แต่ว่าเขาก็ยังไม่สนใจไม่อะไรแต่วิธีเล่า เราต้องเข้าใจนะครับวิธีการเล่าของชาวยิวนั้น เขาเล่าเรื่องให้มันใส่สีให้มันมากขึ้นไปทีเดียวอยากจะชื่นชมนายพลของตัวเองคือนายพลโยชูวา ว่าเขานั้นเก่งมากเลยเขาสามารถสังหารคนได้เยอะก็คือเล่าจนเกินไป แต่แท้ที่จริงอยากจะบอกว่าเป็นคนเก่งเป็นคนมีอำนาจแต่เขา กำจัดบุคคลที่เลวร้ายในสังคม ก็เท่านั้นเองนะครับ ด้วยเหตุนี้แหละเราจึงเห็นว่าบางคนก็ ชอบเอา พระวจนะของพระเจ้าใน ช่วงนี้แหละ ที่เอามา เรียกว่า ตีความให้กับตัวเองว่าในนามพระเจ้าเราต้องสร้างสงคราม ในนามพระเจ้าเราต้องฆ่าคนอื่นเพื่อความยุติธรรมก็คือเอาตัวเองเป็นหลัก ไม่ได้ว่าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ฉะนั้นเราจึงประณามเรื่องนี้มากกว่า ที่ประณามเรื่องนี้ก็เพราะว่า บางคนก็ชอบอ้างในพระนามของพระเจ้าเพื่อสงครามซึ่งเช่นนี้ไม่มี แต่พระเจ้าจะมีบัญชาให้ทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมให้ถูกต้อง ดังนี้เป็นต้นนะครับอย่าอ้างอิงผิดและโดยเฉพาะภาษาปาฟรานซิสนั้นเน้นย้ำเรื่องนี้ตลอดเวลา เราประณามทุกคนที่เอาเรื่องศาสนามาเป็นข้อแก้ตัว เอาเรื่องศาสนาเอาเรื่องพระเจ้านั้นมาเพื่อที่จะก่อความ เรียกว่าบ้าคลั่ง ในสงคราม ดังนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าการเล่าของหนังสือโยชูอาอาจจะใช้สำนวนลักษณะแบบพวกค่อนข้างจะ hyper สักนิดหนึ่งนะครับให้มันแบบรู้สึกมีสีมีสันอะไรต่างๆมากมาย และก็เราก็ได้ยินแล้วว่าอย่างหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติที่เราได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าไป การที่บอกพระเจ้าลงมาทำลายนั้นทำลายไม่ใช่แหละคือทำลายสิ่งที่เป็น ลัทธิวัตถุนิยม ผู้ที่หลงผิด ที่ยึดแต่สิ่งที่เลวทรามในชีวิตอันนี้พระเจ้าไม่เห็นชอบแน่นอน ฉะนั้น เราจึง ต้องตีความต้องเข้าใจในสิ่งนี้ให้จงได้เพราะว่าพระเจ้านั้นจะให้โอกาสคนบาปตลอดเวลาแม้กระทั่งชาวคานาไนต์หรือคานาอันเนี่ย เขาเป็นคนที่ไร้ศีลธรรม อย่างที่เรียนไปแล้วเขาชอบจับเด็กมาฆ่าบูชายัญอย่างนี้เป็นต้น แต่พระเจ้าก็จะให้โอกาสใครก็ตามที่กลับใจก็จะได้ชีวิตใหม่ ดุจดังที่ได้เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้เกี่ยวกับเรื่องนางลาหับ ทั้งที่เป็นโสเภณีเป็นหญิงในยามค่ำคืน แล้วก็ เขาก็สำนึกแต่ว่าวันหนึ่งเขาเห็นว่าพระเจ้าผู้ทรงเมตตา พระเจ้าของอิสราเอลนั้น เขาก็เปลี่ยนชีวิตใหม่เขาจึงได้รับพระพรมากมาย ด้วยเหตุนี้จึงเป็นข้อคิดสำหรับพวกเราเองนั่นแหละ ที่เราจะต้องคิดว่าแม้เราจะเป็นคนชั่วคนบาปอะไร ก็ไม่สำคัญเท่ากับพระเจ้าให้โอกาสในการกลับใจอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นเรื่องราวที่เราได้ฟัง มากมายทีเดียวจากโยชูวานะครับ แล้วก็เราต้องเอามาคิดมาไตร่ตรอง จะเห็นว่าในแผ่นดินคานาอันนั้น เป็นแผ่นดินที่เฉพาะจริงๆนะครับที่ในเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ในเรื่องที่ชาวยิวเข้าไปยึดครอง เพราะว่าพระเจ้านั้น หลังจากที่เขาไปอยู่ในแผ่นดินคานาอันแล้ว พระเจ้ามีบัญชาอยู่ตลอดเวลาเราไปดูในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติที่เราได้ฟังไปแล้วนะครับในสัปดาห์ก่อนๆ พระเจ้าสั่งตลอดเวลา ว่าเมื่อเราอยู่ที่ใดจะต้องนำสันติสุขไปสู่เพื่อนบ้าน โดยเฉพาะประเทศอิสราเอลนั้น ไม่ใช่ไป เกเรไปทำร้ายผู้อื่น เราต้องนำแต่สันติสุขสิ่งดีๆไปให้ คนที่อยู่รอบบ้านรอบด้าน ฉะนั้น การที่เป็นผู้นำทั้งทางฝ่ายบ้านเมืองและฝ่ายศาสนานั้น จะต้องคิดถึงเรื่องนี้ ว่าเรานั้นแม้เราเชื่อในสิ่ง ที่เราเชื่อก็คือเป็นศาสนิกศาสนาในศาสนาหนึ่งแต่สำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้าแล้ว ห้าม นำชื่อพระเจ้าเพื่อจะเบียดเบียนผู้อื่น เราจะไปลุกรานผู้อื่นโดยอยุติธรรมก็ไม่ถูกต้องแต่พระเจ้าเพียงแต่อยากให้ โยชูวานั้นสอนลูกหลานทั้งหลายทั้งปวง ว่าถ้าบุคคลไหนถ้าไม่เชื่อฟัง หรือว่าทำผิดศีลธรรมอย่างรุนแรงก็จะต้องเกิดโทษในชีวิตแน่นอน และสุนทรพจน์สุดท้ายที่นายพลโยชูวาได้เป็นห่วงมากและวันนี้ได้กล่าว มากก็คือแล้วทำนายถูกต้องเลยนะครับ ว่าขอเตือนเลยว่า จะต้องซื่อสัตย์ ต่อสิ่งที่เราเชื่อก็คือมีความซื่อตรงต่อตัวเองซื่อตรงต่อพระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะชาวยิวนั้นเป็นประเภทนอกใจตลอดเวลา ไม่ซื่อสัตย์ต่อคำมั่นสัญญาที่ตัวเองให้ไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโยชัว ได้กล่าวเตือนไปแล้วนะครับว่า ขอตักเตือนว่ามีบรรดาเรียกว่าชาวคานอไนท์เนี่ย ที่ไร้ศีลธรรมมาก และโดยเฉพาะสตรีสมัยนั้น ของชาวคานอไนท์นะครับ แล้วก็ชาวยิวก็หลงรัก เมื่อหลงรักก็ไปติดตามแล้วก็ทิ้งพระเจ้าของตัวเองอันนี้พูดถึงการแต่งงานสมัยนั้นที่บริบทสมัยนั้นที่โยชูวาได้ตักเตือนไปแล้วว่าถ้าเราจะแต่งงานกับใครหรือใช้ชีวิตคู่ก็ต้องเลือก อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องเป็นคนที่ มีพระเจ้ามีความซื่อสัตย์มีศีลธรรมที่สูง ไม่ใช่ไป เลือกบุคคลที่ไร้ศีลธรรมมาเป็นคู่ครอง และนี่ก็ดูเหมือนจะสอดคล้องกับเรื่องราวในวันนี้ที่ฟาริสี ได้มาเผชิญหน้ากับพระเยซูคริสต์แล้วอยากจะท้าทาย อยากจะทดลองใจ กับพระเยซูคริสต์ว่า นี่เลยอธิบายให้ฟังหน่อยสิเขาไป เรียกว่าอยากจะโต้วาทีกับพระเยซูคริสต์ ว่า เหตุไฉน ทำเหตุไฉนจึงมีการหย่าร้าง เหตุไฉนโมเสสจึงออกกฎหมายการหย่าร้างได้ แล้วก็อยากจะดูซิว่าพระเยซูคริสต์จะว่าอย่างไร เพราะว่าในสังคมทุกสมัยนะครับตั้งแต่สมัยเริ่มแรกแล้วก็ตีไปว่าตั้งแต่ประมาณ 3,500 ปี 4,000 ปีที่แล้วตั้งแต่เริ่มต้นก็มีเรื่องการ ชีวิตสมรสอันนี้เป็นสถาบันที่เก่าแก่ที่สุดชีวิตครอบครัว แต่เหตุไฉนจึงมีการหย่าร้าง แล้วก็เหตุไฉนโมเสสออกกฎหมายอย่างถูกต้อง พระเยซูคริสต์วันนี้อธิบายได้ดีมากเลยนะครับเราต้องบอกอย่างนี้ ก็ ประการแรก พระประสงค์อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก่อน พระองค์นั้น ประทานรูปแบบชีวิตให้แต่ละบุคคลที่แตกต่างกันไป พระองค์นั้นให้บางคน เรียกว่าใช้ชีวิตคู่ อย่างถูกต้อง และบางคนก็ถือโสด ที่นี้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า ที่จะเหมาะกว่าบางคนเขาต้องใช้ชีวิตทั้งที่มีศักยภาพในการที่จะแต่งงานได้แต่เขาพระเจ้าก็เลือกเขา ให้ใช้ชีวิตแบบโสดเพื่อจะได้ประกาศพระอาณาจักรพระเจ้าพระราชัยของพระเจ้าได้ดีกว่า และวันนี้ที่จะตอบคำถามว่าแล้วทำไมเกิดการหย่าร้าง ที่เกิดการหย่าร้างเพราะแบบนี้นะครับเพราะเป็นการ ปกป้องสิทธิของสตรีมากกว่าในสมัยนั้น เราต้องดูบริบทด้วยที่พระเยซูคริสต์สอน เพราะสมัยนั้นผู้ชายนั้นมักจะเป็นใหญ่ เมื่อเป็นใหญ่ก็ใช้อำนาจคล้ายๆว่า abuse หรือว่าล่วงละเมิด สิทธิพื้นฐานของเด็กและสตรี ฉะนั้น ผู้ชายเขาแม้แต่งงานแล้วเขาอาจจะขับไล่ ภรรยาของตนไปเมื่อไหร่ก็ได้ คืออยากจะทำอะไรก็ได้เหมือนกับว่า สิทธิของสตรีในเริ่มแรกในสังคมสมัยนั้นแย่มาก ตกต่ำมาก ฉะนั้นถ้าผู้ชายไม่พอใจแม้แต่งงานแล้วถ้าวันนี้ไม่พอใจไม่สบอารมณ์เขาจะไล่ไปเมื่อไหร่ก็ไล่ได้ ซึ่งอันนี้แหละพระเยซูคริสต์จึงบอกตั้งแต่สมัยโมเสสแล้ว โมเสสนี่เห็นคุณค่าของสตรีมากนะครับ โมเสสเขาจึงต้องออกกฎหมายเพื่อคุ้มครองสตรี ฉะนั้น ก่อนที่จะ ขับไล่สตรีออกไปนั้นต้องดูกฎหมายเรื่องนี้ ว่าเราไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเราไม่พอใจคนนี้เราก็ไปเปลี่ยนคนนั้นแบบง่ายดายก็คือใช้อำนาจความเป็นบุรุษข่มเหงสตรีและโมเสสจึงจำเป็นที่จะต้องออกกฎหมายในการคุ้มครองสิทธิของสตรีและโดยเฉพาะผู้เยาว์เด็ก ซึ่งสมัยนั้นก็มีการล่วงละเมิดกันมากมายทีเดียวนะครับ และนี่แหละเราจึงเห็นว่าเราต้องดูทั้งบริบท ทั้งความเป็นมาเป็นไปและสังคมมันจะไปได้ก่อนที่จะเวลาเราแต่งงานนี่ใช้ชีวิตสมรสเราก็จะแต่งแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็บางคนก็หย่าง่ายเพราะสมัยนั้นที่การที่จะขับไล่สตรีออกไปนั้นเป็นเรื่องง่ายมาก แต่ด้วยเหตุนี้แหละจึงต้องโมเสสจึงต้องคุ้มครอง ว่าทำอย่างไรที่จะช่วยให้สิทธิเท่าเทียมกันฉะนั้นบุคคลที่ต้องการจะหย่าร้างเขาต้องคิดหนักไง ถ้าเกิดเราไปทำร้ายถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเราก็จะต้องคิดแหละเราก็ต้องโดน เรียกว่าการ ลงโทษเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่จะบอกให้ฟัง วันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามานะครับแล้วพ่อก็วาง เจตนารมณ์ต่างๆไว้บนพระแท่นแล้วนะครับโดยเฉพาะดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับจากไป แล้วก็ที่ผู้ที่ติดโรคระบาด ผู้ที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลขอให้มีกำลังใจที่จะสู้กับสิ่งต่างๆเพราะเราต้องสู้ด้วยใจเป็นประการแรกเพราะทุกสิ่งนั้นเป็นไปได้สำหรับพระเจ้าทุกสิ่งเป็นอัศจรรย์ได้ทุกวันสำหรับบุคคลที่มีความเชื่อดุจดังที่โยชัว ได้เน้นว่าสิ่งเดียวที่เรามีก็คือ สำหรับตัวฉันสำหรับบ้านฉันก็คือมั่นคงในพระเจ้าและพระเจ้าจะประทานพระพรอย่างที่เราคิดไม่ถึงเพราะเป็นของขวัญแบบฟรีๆ พ่อถวายบูชาขอบคุณในวันนี้สำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับ วันที่20วันที่13นะครับขออภัย13สิงหาคมและเดือนสิงหาคมทุกคน และนอกจากนั้นก็สำหรับเจตนารมณ์อื่นๆที่พี่น้องอาจจะต้องการและร่วมจิตร่วมใจเราภาวนาร่วมกันเพราะว่าการภาวนามันสื่อถึงกันนะครับ เป็นเทเลปาตีทีเดียว ฉะนั้นขอพระเจ้าประทานพระพรกับทุกคนในวันนี้และภารกิจต่างๆที่เราจะต้องทำในวันนี้ทุกคนอาเมน